เป็นไรฟ้าดึงไง
ปลาดึงแล้ว ทำไม มันมาแล้ว เอาเลยนะ มันคงไม่ดังแป๊ดหรอกเนาะ
อะไรดังแปด
ก็นี่ไง ไอ้อะไรนะ เรียกอะไรโอ้
นั่นนั่นนั่น
จะเอาเบ็ดว่าอยู่
อยู่ไหม
หนูว่าอยู่
มันขึ้นฝั่งไหนอ่ะ
นี่ติดแล้ว ตัวใหญ่อยู่เฮ้ยไม่ใช่มันหลุดเหรอ พี่ชงไม่สู้แล้วอ่ะ
หลุดแล้วมั้ง
หลุดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยไม่หลุดจ้า ไม่หลุดจ้า ดึงไม้แบบเหมือนปลาไม่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ไหมตัวใหญ่ค่ะ โอ้โหพี่ชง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 
มันขึ้นฝั่งไหนขึ้นฝั่งเดิมดิ
นู่นนู่น เขาจับเบ็ดยังไงวะเขาทำอย่างนี้เหรอ มันจะหลุดแล้วน่ะ เอ็นจะขาดแล้ว จะได้ไม่กระเด็นหนีอีกแล้ว ตัวใหญ่เลย
ค่อยๆปลดนะนะ แล้วมันดิ้นนะดิ้นแล้วปล่อยมือนะ นิ่งมากเลยนะ
เรียบร้อย แป๊บเดียวเองอะแป๊บแป๊บ
ทำไมนะ
ไม่
ปล่อยก่อนนะ
ปล่อยเลยว่า มันจะ กระเด็นใส่ตัวเองไหมน่ะต้องจับหัว แต่ จะพาลงน้ำเนี้ย